ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสได้อ่านเรื่องราวหรือฟังเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็มักจะมีความรู้สึก ว่าเราสนใจในเรื่องราวของเขาโดยเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จจากการเริ่มต้นจากศูนย์คือไม่มีอะไรเลย ยิ่งอยากฟังแล้วก็ยิ่งอยากรู้จักยิ่งอยากพูดคุย วันนี้เรามีโอกาสได้เจอ หนึ่งหนุ่มครับสุภาพบุรุษท่านนี้ ผมอยากจะพูดว่าเริ่มต้นการทำงานตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค้นพบตัวเองเจอเปิดบริษัทมา ถ้านับจากวันนี้ก็ 18 ปีไปแล้วในวัย 25 ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักในแวดวงนักดนตรีในแวดวงคนที่ชอบอุปกรณ์ไอทีอะไรต่างๆหรือคนที่ชอบไปฟอร์จูนต้องรู้จัก ProPlugin นี่คือเจ้าของ ProPlugin การเริ่มต้นของ ProPlugin เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เริ่มต้นมาจาก อะไรอย่างไรยังไงวันนี้เจ้าของ ProPlugin อยู่กับเราที่นี่คุณโจไตรเทพศรีกาละลาครับสวัสดีครับคุณโจครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณโจตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะเมื่อกี้ผมดูแวบๆเฮ้ยนึกว่าวันนี้เราสัมภาษณ์ปีเตอร์คอปไดเรนดอร์หรือเปล่า หน้าตาดีมากหล่อมากคุณโจเองตอนนี้เนี่ยต้องถือว่า ก่อตั้ง ProPlugin มา18 ปีแล้วเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทำมาตั้งแต่อายุ24 25เลยครับพี่18ปีแล้วครับ
แต่เห็นบอกว่าตอนเริ่มต้นของคุณโจก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันผมชอบทุกครั้งที่จะมาพูดคุยกับบุคคลที่เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองแล้วเริ่มต้นจากตัวเองอยากรู้จักคุณโจเยอะกว่านี้นะครับคุณโจเองธุรกิจที่บ้านเนี่ยทำร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์เหรอครับผม
ใช่ครับก็จริงๆผมก็โตมากับหน้าร้านแห่งนี้เลยนะฮะก็คือคุณพ่อคุณแม่ผมเปิดร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ครับขายพวก IC ทรานซิสเตอร์ connector สายสัญญาณแล้วก็พวก resistor ต่างๆคืออะไรก็ตามที่มันเป็นตัวเตอร์อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายอะครับผมที่ร้านผมของคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีหมดเลยครับ
ตอนนั้นร้านคุณพ่อแม่อยู่แถวไหนนะครับ
อยู่ตรงลาดพร้าวเลยครับลาดพร้าวอยู่หน้าปากซอยลาดพร้าวซอย5ครับ
ผมว่าคุณพ่อคุณแม่วันนี้ถ้าดู ProPlugin คุณพ่อแม่คงภูมิใจมากเลยเนาะ นะครับ
ก็ท่านก็บอกบ้างไม่บอกบ้างฮะแต่ก็หวังว่าท่านจะภูมิใจครับ
จุดเริ่มต้นจากตรงนั้น คุณโจจบปริญญาตรีจากที่ไหนครับ
ผมจบ ABAC มานะครับจบปริญญาตรีมาจบคณะ BBA ครับ
อ๋อแสดงคุณเป็นคนเรียนเก่งนะเนี่ยจบ BBA การตลาด
ผม
บัญชี
จบจริงๆจบ Major Advertising ครับเหตุผลที่ไปจบ Advertising ตอนแรกผมเลือก Business Com ด้วยนะฮะแต่คราวนี้ด้วยความเกเรครับก็เรียนเก่งไหมไม่รู้ฮะแต่ก็เกือบเกือบจะไม่ได้จบเหมือนกันครับพี่ <laughs> ด้วยความเกเรครับ
<laughs> บัตเตอร์มาตินเคยเรียกไปพบอะฮะ
โชคดีว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นฮะ
แสดงว่าคุณก็เป็นคนในท้ายที่ผมคิดไว้เหมือนกันนะว่าเป็นคนที่แบบอาจจะเรียนไม่เก่งแต่กิจกรรมหรือว่ามี marketing mind ในตัวเองแบบค่อนข้างสูงมากแต่คุณเคยไปเป็นพนักงาน
<laughs> เคยครับ
หลากหลายที่ด้วยหลากหลายที่ด้วย
ครับ เมื่อรู้ว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการเพราะว่าต้องการมาล้างหนี้ให้กับที่บ้านเนี่ยก็รู้ว่าทักษะหลักที่ผมอาจจะยังไม่เป็นแล้วก็ยังไม่มีก็คือทักษะการขายก็เลยรู้ว่าต้องไปเป็นพนักงานขายที่เก่งแล้วสุดท้ายเราก็จะได้ขายอะไรเป็นบางอย่างจะได้มาสร้างธุรกิจของเราได้ครับ
ครับคุณไปสมัครเป็นพนักงานขาย ใช้เวลาอยู่ในช่วงตรงนั้นประมาณกี่ปี
จริงๆต้องใช้เขาเป็นพนักงานไม่นานเลยนะฮะอยู่บริษัทแรกเนี่ยผมอยู่ประมาณ4 เดือนบริษัทที่2อยู่อีก8 เดือนมั้งฮะบริษัทที่3อยู่อีก11 เดือนครับแต่ในช่วงเวลาเนี้ยมันก็จะมีช่วงที่เข้าออกก็ใช้คำว่า3งานเนี้ยผมโลดแล่นอยู่ในตลาดแรงงานก็ประมาณสัก3 ปีได้ครับถ้านับเป็นช่วงเวลาทำงานก็อาจจะ2
อืม
ปีนิดๆอะไรเงี้ยฮะแต่ช่วงเวลาทั้งหมดประมาณ3 ปีแต่ในช่วงเนี้ยครับคือ ความตั้งใจของผมเลยในทุกเช้าที่ผมต้องนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะบอกตัวเองทุกวันว่า เฮ้ยสักวันหนึ่งผมจะต้องมีกิจการเป็นของตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยฮะมันก็คือมันเป็นความมุ่งมั่นที่เราสั่งตัวเองแล้วก็บอกตัวเองทุกวันอะไรเงี้ยครับ
มาที่ที่สองคุณเริ่มที่จะ เข้าไปอีกที่หนึ่งเห็นบอกว่าในที่ที่สองเนี่ยเป็นที่ที่คุณเข้าไปเป็น ผู้วางระบบห้องบันทึกเสียง ครับ
ใช่ครับ ก็บริษัทเนี้ยครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้เดิมเราก็เห็นพวกอะไรเตอร์มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วมาถึงเรื่องของการวางระบบบันทึกเสียงให้สตูดิโอดังๆหลายที่น้อยอย่างแกรมมี่ RS กันตนานี่ก็ถือว่าใหญ่ๆดีๆทั้งนั้นนะครับคุณเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ในบริษัทที่เข้าไปวางระบบเรื่องบันทึกเสียงก็ไปเรียนรู้ได้อะไรมาจากตรงนั้นบ้างครับ
อันนี้ต้องใช้คำว่าบริษัทนี้ก็เหมือนวางรากฐานทำให้ผมเข้าใจ อุตสาหกรรมนี้เข้าใจ แวดวงนี้มากขึ้นมันเหมือนประตูทำให้ผมได้เข้ามาเห็นนะครับซึ่งถึงแม้บริษัทนี้ช่วงที่ผมเข้าไปเนี่ยเขาก็กำลังเปลี่ยนทิศทางมาเป็นเหมือนบริษัทเน้นวางระบบเลยวางระบบให้ห้องอัดขนาดใหญ่ก็คือพวกแกรมมี่กันตนาเอสนะครับมันทำให้ผมเห็นภาพว่าอ๋อ ทิศทางในอุตสาหกรรมนี้หรือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ที่มันมีโอกาสมากมายคราวนี้มันมาเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บอะครับแล้วด้วยความที่เราคลุกคลีในอุตสาหกรรมนี้เราก็ไปติดตามสื่อที่ มันเป็นสื่อของเมืองนอกครับชื่อ magazine Future Music เนี่ยครับแล้วมันก็มีบทความหนึ่งที่มันเขียนเรื่องว่า Home Studio ครับคราวนี้มันก็เลยทำให้ผมเห็นอีกโอกาสหนึ่งที่ว่าเฮ้ยอนาคตมันอาจจะมาในทิศทางนี้ ก็ต้องพูดว่าผมโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในบริษัทนี้แล้วมันทำให้ ผมเห็นภาพในอุตสาหกรรมนี้แล้วก็เห็นทิศทางเห็นโอกาสบางอย่างมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของ ProPlugin ในเวลาถัดมาครับ
จังหวะนั้นนี่คุณก็เปิด ProPlugin เลยครับหลังจากได้เห็นคำว่า
ยังครับยัง
home studio เนี่ยใน magazine ด้วยนะพอเราคิดได้แล้วทิศทางมันน่าไปเป็นอย่างนี้นะครับในวัยตอนนั้นคุณก็ต้องเรียกว่า25 26เองนะ24 25ด้วยซ้ำอ่ะในตอนนั้นน่ะนะครับซึ่ง หลังจากนั้นนี่คุณทำไงต่อครับหลังจากที่เห็นแล้วเห็นคิดว่าทิศทางเป็นอย่างนี้ออกก่อนออกจาก <laughs> บริษัทวางระบบก่อนนะฮะ
ใช่ครับก็ตอนที่ออกเนี่ยครับก็ผมว่าด้วยความที่ตอนผมอยู่ในตอนนั้นเนี่ย บริษัทนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เขามีปัญหาบางอย่างแล้วก็อาจจะมีเรื่องการเมืองภายในเยอะมันก็เลยอาจจะหนึ่งเรารู้สึกไม่สนุกกับการทำงานมากนักแล้วก็สองก็อาจจะ เหมือนเดิมฮะเด็กๆเราก็อยากไปกระโดดไปเรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มเติมอยากลองทำสิ่งใหม่เพิ่มเติมคราวนี้เราก็เลยอยากจะหาโอกาสใหม่ๆคราวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บอะครับ มันก็ด้วยความที่เห็นโอกาสด้านนี้ปุ๊บเนี่ยครับก็เลยลองทำครับลองทำว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราลองขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ home studio เนี่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ใช้วิธีการแบบเรามีคือผมเรียน ABAC ใช่ไหมฮะก็จะมีรุ่นน้องที่เขาก็เรียน
ครับ
ABAC เหมือนกันแล้วก็มันก็ มีคนถามมาเรื่องอุปกรณ์ชิ้นนี้พอดีก็เลยโชคดีว่าเลยได้ออเดอร์แรกมาก็คือจากรุ่นน้องที่ ABAC ซึ่งรุ่นน้องท่านนั้นก็คือคุณเบลสุพลนะครับซึ่งตอนนั้นคุณเบลสุพลเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นศิลปินเลยยังเป็นนักศึกษา
อ๋อ
ABAC อยู่แล้วเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นทำผลงานเพลงของเขาที่บ้านนี่แหละฮะตามคอนเซ็ปต์ Home Studio เลยครับก็เลยมีโอกาสได้ขายอุปกรณ์ที่เรียกว่า Sound Card หรือ Audio Interface ให้กับคุณเบลสุพลเป็นคนแรกครับ
หลังจากนั้นคุณเห็นโอกาสว่าเอ๊ะอย่างเบลเองสามารถที่จะสร้าง home studio ได้หลายคนก็อาจจะต้องการแบบนี้ นะครับคุณทำยังไงต่อ
ซึ่งผมก็มีคนรู้จักของผมที่ผมก็พยายาม list ขึ้นมาว่าเขาสามารถเป็นกลุ่มเป้าหมายได้ตอนนั้นจำได้ว่า list ขึ้นมาประมาณ80รายชื่อครับแล้วก็โทรหาทั้ง80ท่านเนี้ยทุกเดือนเลยครับโทรไปทุกเดือนทุกเดือน เดือนแรกก็เอ้ยมันก็มีคนสนใจแต่ก็ยังไม่มียอดขายเดือนที่2โทรไปเสร็จปุ๊บมียอดขายมาละแต่กลายเป็นว่ามียอดขายแค่2,000กว่าบาทก็เลยรู้ว่าวิธีการเนี้ยมันยังไม่ดีมากพอที่จะทำให้เรา จะดูแลหรือสร้างธุรกิจขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับ ก็ระหว่างนั้นก็เลยหางานใหม่ก็ไปได้งานเป็นบริษัทที่3ครับก็ทำให้ผมได้เข้าไปเรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานของบริษัทข้ามชาติทำให้ผมได้เรียนรู้ทักษะการขายที่ต้องติดต่อระดับพูดง่ายๆว่า CEO ติดต่อระดับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำของประเทศอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยเป็นอีกขั้นบันไดหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับผมแล้วก็ที่สำคัญหัวหน้าผมในบริษัทที่3ครับก็เป็นตัวอย่างให้ผมเลยนะฮะ เป็นตัวอย่างให้ผมถึงวิธีการทำงานถึงวิธีการสอนคนถึงความทัฟของเขาซึ่งมันก็โชคดีว่าแต่ละบริษัทที่ผมไปทำงานนะฮะมันก็มีครูแต่ละคนที่เขาสอนผมเนี่ยและอย่างบริษัทแรกนี่โชคดีว่าเจอ หัวหน้าที่น่ารักมากนะฮะเขาก็สอนว่าการที่จะต้องสอนคนใจเย็นกับคนเป็นยังไงบ้างเพราะผมตอนนั้นก็มีความเป็นเด็กสูงแต่เจอหัวหน้าที่เขาเข้าใจแล้วก็ มีการ coaching มีการสอนใจเย็นกับผมจริงๆมันก็เลยทำให้ผมได้เรียนรู้แต่ละทักษะมาเรื่อยๆครับ
ครับ ในช่วงจังหวะของการที่อยู่บริษัทที่3ที่คุณเปลี่ยนงานมา ซึ่งเป็นบริษัทสุดท้ายก่อนคุณมาเป็นเจ้าของกิจการเองนะครับ คุณเองกลางวันเป็นพนักงานบริษัทกลางคืนเป็นผู้ประกอบการคุณยังไม่ทิ้งความฝันที่เมื่อกี้คุณเล่าให้เราฟังว่า ตอนที่ขายคุณเบลสุพลไปแล้วคุณมี list รายชื่ออยู่80กว่ารายชื่อแต่มันไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จนะคุณพยายามโทรหาอะไรหลายต่อหลายเดือนหนำซ้ำเงินก็จะหมดจนคุณต้องเข้ามาทำงานในบริษัทที่3แต่คุณไม่ทิ้งความฝันตรงนั้นคุณสานต่อเรื่องนี้ยังไงจนกลายเป็น ProPlugin
ก็ด้วยความที่มาทำงานบริษัทที่3ใช่ไหมฮะแต่ผมก็ยังเชื่อในโอกาสที่ผมเห็นอยู่เอาตรงๆก็โอกาสนี้ก็ที่ผมชอบหนึ่งเลยก็คือมันอยู่ในอุตสาหกรรมดนตรีสองก็คือมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะครับมันเป็นโอกาสที่น่าสนุกสำหรับผมแล้วก็ ด้วยความที่เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังน่าจะทำอะไรได้อีกนะเราก็แค่ลองไปไม่กี่วิธีเองมันน่าจะมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยลอง คราวนู้นใช้วิธีการอีกวิธีนึงครับก็คือเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาครับยุคนั้นมันเป็นยุคเริ่มต้นของ .com ประเทศไทยเลยก็เลยจดทะเบียนคือเสียค่าทำเว็บไซต์ประมาณ 1,990 บาทเนี่ยคราวนี้แหละครับอันนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุดเริ่มต้นที่ ชัดเจนและสำคัญของ ProPlugin มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยครับเพราะว่าหลังจากนั้นมันทำให้ผมมีความสามารถในการหาลูกค้าใหม่ๆได้เรื่อยๆผ่าน ทางอินเทอร์เน็ตผ่านการมีเว็บไซต์แล้วก็การใช้ online marketing ในยุคแรกเริ่มอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ ProPlugin ในเวลาถัดมาโดยในช่วงนั้นเองก็ทำงานประจำไปด้วยในช่วงกลางวันนะครับแล้วตอนกลางคืนก็ทำงานของ ProPlugin นี่แหละฮะซึ่งตอนนู้นยังไม่ได้ใช้ชื่อว่า ProPlugin ด้วยนะครับวิธีการที่ผมทำก็คือตอนกลางวันถ้าเกิดมีออเดอร์อะไรมาเสร็จปุ๊บผมก็จะ ใช้วิธีการ เก็บออเดอร์ไว้ก่อนแล้วก็เลิกงานเสร็จผมก็จะเดินทางนั่งรถไฟฟ้าบ้างนั่งรถเมล์บ้างไปเอาของจากซัพพลายเออร์แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้า อาจจะลูกค้าอาจเป็นนักดนตรีเล่นอยู่ตามสถานบันเทิงอยู่ตามร้านอาหาร
อืม
หรือแม้กระทั่งนัดส่งตามรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็น pattern อย่างนี้ทุกวันแล้วตอนดึกๆกลับมาบ้านเสร็จแล้วก็นั่งทำเว็บไซต์ต่อนั่งทำการตลาดต่ออะไรเงี้ยนั่งเพิ่มสินค้าไปนั่งลงโฆษณาไปอะไรเงี้ยครับมันก็เป็น pattern อย่างนี้อยู่ครับก็เรียกได้ว่าทำงานตั้งแต่เช้ายันนอนนะฮะตั้งแต่ตื่นยันนอนเลยครับ
คุณโจเองในที่สุดเห็นอะไรแล้วมากลายเป็น ProPlugin ได้ยังไงครับ
ก็หลังจากเรื่อง Home Studio ใช่ไหมฮะผมก็เดินหน้าสู่ทิศทางนี้แหละเพราะว่าหนึ่งก็คือในประเทศไทย มันยังไม่มีใครทำจริงจังฮะแล้วก็ผมก็หนึ่งที่ชอบด้านนี้ก็มันเป็นด้านเทคโนโลยีแหละฮะมันเป็น จุดเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี แต่ตอนนั้นสิ่งที่ผมกังวลก็มีนะฮะด้วยความที่ผมก็ไม่ได้เรียนจบทางด้าน Sound Engineer ไม่ได้เล่นดนตรีเป็นด้วยซ้ำมันมีกำแพงที่เฮ้ยเราก็ด้วยความที่เราไม่ให้ user หรือเข้าใจมันลึกซึ้งในแง่ของการใช้งาน มันเลยมีกำแพงที่ผมก็จะต้องโดดก้าวข้ามมาให้ได้ ตอนนั้นก็มีความกังวลกลัว แต่ก็ใช้วิธีการก็อ่านเอาครับ ไปนั่งไล่อ่านตามเว็บบอร์ดต่างๆ ว่าอ๋อวิธีทำงานด้านนี้มันเป็นยังไงต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง ก็ถือว่าโชคดีครับอินเทอร์เน็ตมันเข้ามาทำให้เราหาข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็มันก็เลยทำให้ค่อยๆเรียนรู้จนเข้าใจมันมากพอ แล้วก็เริ่มขายอุปกรณ์เหล่านี้ได้ แล้วก็รู้ว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครูที่สำคัญของผมในยุคนู้นอีกก็คือลูกค้าครับ เมื่อลูกค้าเขามาซื้อหรือเขามาอะไรเสร็จเขาก็แนะนำว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะเอาอย่างงู้นสิทำไมไม่เอานู่นมานี่มาขายทำไมไม่บริการอย่างนั้นอย่างนี้มันก็อ๋อคือเราก็ได้คำแนะนำ แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นคำติชมบ้างก็มันก็ทำให้เราเอา feedback เหล่านั้นแหละครับมาปรับปรุงแล้วก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆก็จนสุดท้ายก็ pain point ของลูกค้าในยุคนู้นนะครับมันก็คือว่าด้วยความที่สมมติคนต้องการยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าต้องการหาไมโครโฟนสักตัวหนึ่งต้องการเปรียบเทียบสัก3-4ตัว ว่าอันไหนเหมาะกับเราที่สุดในยุคนู้นมันไม่มีใครรวมมาไว้ที่เดียวให้มันมีแต่เฮ้ยถ้าเกิดอยากลองยี่ห้อนี้ก็ต้องไปบริษัท A ที่อยู่แถวเวิร์กนครเกษม
อืม อืม
หรือถ้าเกิดต้องการลองยี่ห้อ B ก็ต้องไปแถวรามคำแหง คราวนี้ผมก็เลยคิดว่ามันยากจริงนะฮะสำหรับลูกค้าเนี่ยไปลองสองที่เสร็จเอ้ยลองเสียงแล้วจำเสียงเป็นก็ไม่ได้อีกมันยากกับลูกค้าผมก็เลยเอ้ยงั้นถ้าเกิดเราเป็นคนกลางที่รวมอุปกรณ์เหล่านี้มาไว้ที่เดียวล่ะเพื่อให้เขาสามารถลองได้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่า
อืมอืม อืม
one stop solution เป็นคอนเซ็ปต์นี้มาตั้งแต่แรกเริ่มครับ
แล้ววันนั้นใช้ชื่อ ProPlugin เนี่ยฮะ
เมื่อทำงานบริษัทที่3นะใช่ไหมฮะก็ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีอยู่ช่วง3เดือนที่เป็นจุดตัดสินเลยก็คือ3เดือนนั้นเนี่ยผมสามารถสร้างยอดขายให้ ProPlugin เนี่ย1ล้านบาทละรวมกัน3เดือนนะฮะมันก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอกาสมันมาละมันเป็นแล้วตอนนี้มันเริ่มยุ่งเกินกว่าที่ผมจะ ไม่โฟกัส full time เนี่ยแหละก็เลยคิดว่าต้องลาออกมาโฟกัสตรงนี้จริงจัง
เห็นเขาว่า ProPlugin อีก 2-3 ปีนี่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะ ใช่ไหมคุณโจตั้งใจไว้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ความฝันของผมอย่างหนึ่งก็คือต้องการที่จะสร้างองค์กรขึ้นมาที่มีผู้ที่เก่งกว่าเราในแต่ละด้านมาร่วมขับเคลื่อนมาร่วมเป็นทีมบริหารแล้วก็เราก็เอาบริษัทนั้นให้บริษัทมันเจ๋งมากพอจะทำให้คนจำนวนมากอยากที่จะเป็นเจ้าของของบริษัทที่เราสร้างขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม คำว่าธุรกิจหัวหมาในวันเริ่มต้นของ ProPlugin นี่มันคือยังไงครับคุณโจ
ก็ต้องใช้คำว่า ProPlugin เนี่ยลองขายมาแล้วสากกระเบือยันเรือรบเลยนะฮะก็คือ
ลองขายฮะใช้คำว่าลองขาย
ลองขายครับคือจริงๆผมเคยขายจอยสติ๊กเกมเคยขาย iPad Tablet เคยลองขาย กล้องถ่ายรูป
เอาของเยอะแยะมาเรียกว่ามี item เยอะมากในร้านอ่ะ
ครับ
นะครับ
สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือถ้าเกิดเราไปอยู่ในตลาดที่ หนึ่งมันมีเจ้าใหญ่กว่าเรามากๆแล้วมันก็มีเจ้าใหญ่จำนวนเยอะ แล้วก็รวมถึงเป็นตลาดที่การแข่งขันมันดูเดือดมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องก็พูดง่ายๆก็ต้องมองตัวเองอย่างเจียมตัวว่าเฮ้ยเราไม่มีความสามารถในการแข่งขันในแต่ละด้านหรือด้านนั้นมากพอก็เลยรู้ว่าการเป็นหางเสือมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับคนตัวเล็กๆอย่างเราอะครับก็เลยรู้ว่าเฮ้ยต้องไปเป็นหัวหมานะ ก็เลยไปเลือกคือก็สุดท้ายก็จากการลองทำสิ่งต่างๆนี่แหละครับก็เลยรู้ว่าทิศทางไหนที่มันใช่มันก็เลยทำให้เรามาโฟกัสในสิ่งนี้แล้วก็เป็นหัวหมาดีกว่าและสุดท้ายมันก็เป็นหัวหมาที่เติมเต็มนะครับมันก็เลยทำให้เรา scope ในการสนับสนุนความฝันให้กับลูกค้าของเราได้อย่าง ค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ProPlugin School นะครับคือให้ความเรียนรู้อันนี้เป็นโรงเรียนเลยแหละหรือว่าใครจะซื้ออะไรก็มาสอน หรือไม่ซื้อก็เข้ามาเรียนรู้ได้
ปัจจุบันเราเน้นในแง่ของออนไลน์ครับก็คือคนสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ทางด้านออนไลน์เลยเรามีหลักสูตรตั้งแต่ การเป็นดีเจการเริ่มต้นการเป็นดีเจการเริ่มต้นแต่งเพลงการใช้โปรแกรมดนตรีต่างๆมีตั้งแต่คอร์ส beginner คอร์ส advanced หรือแม้กระทั่งคอร์สการเล่นอูคูเลเล่แล้วก็มีนะฮะก็พูดง่ายๆว่าหลักสูตรที่เราทำขึ้นมาก็เนี่ยแหละครับเจาะกลุ่มคนที่อยากที่ เดินหน้าสู่ความฝันต้องการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีหรือด้านสื่อ content creator ก็ตาม
อย่าง ProPlugin ที่บอกวิกฤตหนักๆในรอบ18ปีนี้อยากถามว่าคุณผ่านจุดนั้นมาได้ด้วยอะไรด้วยความอดทนด้วยการศึกษาเรียนรู้หรือแก้สถานการณ์มาได้ยังไง
สถานการณ์เหล่านี้มันเป็นบันไดขั้นหนึ่ง ให้กับผมที่ผมก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวข้ามมันไปให้ได้ถึงแม้มันอาจจะเป็นบันไดขั้นที่ใหญ่ในหลายๆครั้งที่แบบเฮ้ยเดินมันเดินไม่ได้อะมันต้องกระโดดแต่มันก็ทำให้ผมก็ต้องอาจจะโดดครั้งหนึ่งไม่ผ่านครั้งที่สองไม่ผ่านครั้งที่สามไม่ผ่านก็โดดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายมันก็โดดผ่านมาได้ในท้ายที่สุดครับ
ผมฟังดูชีวิตคุณโจ จำทุกเหตุการณ์ได้ค่อนข้างละเอียดจำได้แม้กระทั่งว่า .com ของคุณจดด้วยเงิน 1,990 บาท นะครับคุณจำได้แม้กระทั่งว่า นายคุณคนนี้หัวหน้างานคุณคนนี้ ให้มุมดีๆกับคุณเรื่องอะไร นะครับคุณเป็นนักอ่าน ต่างๆเลยมันเป็นพื้นฐานน่ะมันเป็นพื้นฐานของคนที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่มีใครที่อยู่ๆแล้วประสบความสำเร็จได้ มันคือคนที่ต้องทำ ทุกวันนี้คุณโจนอนหรือว่าที่ว่าตัวเองเป็นคนทำงานหนักไหม
ก็หนักนะฮะผมคิดว่าผมก็ โชคดีอย่างหนึ่งครับมันยังมีช่วงเวลาก่อนนอนสักระยะเวลาหนึ่งที่ทำให้ผมได้ คือแต่ก่อนเนี่ยมันทำงานตั้งแต่ตื่นยันนอนใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้อาจจะทำงานเสร็จจนก่อนนอนสักประมาณสัก2-3
ใช่
ชั่วโมงอาจจะไม่ทำงานอาจจะออกกำลังกายอ่านหนังสือละมันหรือจะนั่งทบทวนมันมีช่วงเวลาที่คูลดาวน์หรือได้ทำอะไรอื่นๆที่มันก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตในด้านอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะคือพูดง่ายว่าก็คือมัน work life harmony มากขึ้นฮะ
ครับ
บริหารสมดุลในชีวิตได้ดีขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้ในหลายๆช่วงเวลามันอาจจะเอียงไปเยอะไปหน่อยตอนนี้ผมว่าผมก็เจอจุดสมดุลที่เหมาะสมกับผมมากขึ้นครับ
มีครอบครัวอย่างฮะ
ยังครับ
อ๋อยังอีกเหรอ
ครับผม
เฮ้ยโหคุณต้องเป็นผู้ชายเนื้อหอมแล้วดูไป40 กว่า
<laughs>
ยังเลยเหรอทำไมไม่มีครอบครัว
ก็
ในวัย 40 กว่าบ้างาน
อาจจะ ผมว่าก็เป็นเหตุผลหลักอย่างหนึ่งฮะแล้วก็ อาจจะก็ผมว่านั้นคงเป็นเหตุผลหลักเลยล่ะครับ
หรือว่าไม่อยากมีครอบครัวมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสด
จริงๆก็ใช้คำว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาเสร็จแล้วอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จมันก็เรียนรู้แล้วก็เจริญเติบโตมาในทิศทางนี้เรื่อยๆฮะ ก็เลยไม่ได้ไป กะเกณฑ์อะไรมัน มากเกินไปเพื่อที่ก็ปล่อยให้มันปรับสมดุลแล้วก็ไปในวิถีของมันนะครับ
แต่มันก็มีแรงผลักดันของการเป็นหนุ่มโสดที่มีพลังเต็มเปี่ยมไม่ได้แบ่งเวลาให้ใครอัดเรื่องธุรกิจอย่างเดียวเนาะที่ถามเมื่อสักครู่นี้ก็คุณพูดตั้งแต่ตอนต้นผมฟังดูไม่รู้คุณรู้ตัวหรือเปล่านะแต่คุณบอกเราบอกว่า คุณนี่ทำงาน กลางวันก็เป็นพนักงานกลางคืนก็ต้องทำธุรกิจของตัวเองอะทำงาน ชนเวลากันอะหลับแทบจะน้อยมากแต่ทุกวันนี้ คุณก็ยังถือว่าทำงานหนักอย่างนั้นอยู่นะครับแต่เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จก็เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคือมันไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ทำอะไรเลยเท่าที่ผมเห็นนะคือเขาต้องขยันมากๆนะครับและบังเอิญคนที่ประสบความสำเร็จเท่าที่ผมสังเกตคือเขาเจอสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารัก ผมก็เห็นได้ว่าคุณโจเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง รักอ่ะแล้วก็ผูกพันอ่ะตั้งแต่สมัยที่ เป็นเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ค้าขายอยู่ในร้านที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้จนเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัท ProPlugin จำชื่อนี้ไว้คุณผู้ชมเพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะรู้จัก ProPlugin นี้นะครับ ในรูปแบบของบริษัทหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์อย่างที่คุณโจตั้งใจไว้อย่างแน่นอน วันนี้อยากขอบคุณคุณโจนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวการเจริญเติบโตของ ProPlugin ธุรกิจที่คุณรักมาถึงทุกวันนี้สุดท้ายอยากฝากอะไรให้กับพวกเราไหมครับ
ก็ <coughs> ผมคิดว่าก็ในช่วง2ปีที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของ พวกเราทุกคนนะฮะของทุกคนบนโลกนี้ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้ครับผมคิดว่าตอนนี้มันก็มีสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นถึงแม้มันจะยังมีปัญหาอยู่เยอะแยะ ทั้งในระดับประเทศระดับโลกก็แล้วแต่สงครามรัสเซียยูเครนก็ตามแต่ผมคิดว่าเราก็ผ่านช่วงเวลาที่ยากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของพวกเรามากันได้แล้วอะฮะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับว่าเราผ่านช่วงเวลายากกว่านั้นยากที่สุดมาแล้วหลังจากนี้ถึงแม้มันจะยังยากอยู่แต่มันก็ไม่ยากไปกว่าที่เราเผชิญกันมาหรอกครับก็เป็นกำลังใจให้เดินไปข้างหน้าด้วยกันนะครับเรียนรู้แล้วก็โตไปเรื่อยๆครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการเดินหน้าสู่ความฝันของตัวเองกันทุกคนครับ
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วย วันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
มากครับ
คุณโจไตรเทพศรีกาลลานะครับ